เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังหน้าจอเนี่ยพวกเทรดเดอร์มืออาชีพเขาคิดอะไรกันอยู่ เขาวางแผนเทรดในแต่ละวันกันยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบตลาดกันดู มาชำแหละแผนการเทรดของพวกเขากันแบบหมดเปลือกไปเลย แล้วจะบอกให้นะครับว่ามันไม่ใช่การเดาสุ่ม แต่มันคือการสืบสวนล้วนๆเลยครับ คำถามก็คือเทรดเดอร์โปรเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อขายจากอะไรกันแน่ เขามีลูกแก้ววิเศษหรอ หรือว่าแอบรู้ข้อมูลวงในอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยครับ แต่สิ่งที่พวกเขามีเนี่ยมันคือกระบวนการที่เป็นระบบครับ เหมือนมีแผนที่นำทางไปสู่ขุมทรัพย์เลยล่ะ ใช่เลยครับ พวกเขาไม่ได้เดา แต่เป็นการสืบสวน ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ การเทรดเนี่ยมันก็เหมือนกับการสืบคดีดีๆนี่เองแหละครับ ในแต่ละวันก็คือคดีใหม่ที่รอให้เราเข้าไปไขปริศนา ส่วนแผนการเทรดก็คือแฟ้มคดีส่วนตัวของเราที่รวบรวมทั้งหลักฐานบทวิเคราะห์ และก็แผนปฏิบัติการทั้งหมดไว้ในที่เดียวนั่นเอง เอาล่ะครับ และนี่คือ 6 ขั้นตอนในการสืบสวนของเราในวันนี้ แต่เราจะทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปเลยนะ คือเราจะเริ่มจากบทสรุปของคดีก่อนเลย แล้วค่อยๆ ย้อนรอยกลับไปดูหลักฐานทีละชิ้น เหมือนนักสืบเก่งๆ ที่มองภาพรวมออกก่อนจะลงไปดูรายละเอียดนะครับ โอเคครับ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย บทสรุปของตลาดวันนี้ คือปกติแล้วเนี่ยนักสืบเก่งๆ เขาจะไม่เริ่มจากการเดินหาหลักฐานแบบสเปะสปะนะครับ แต่เขาจะตั้งคำตัดสิน หรือสมมติฐานหลักของคดีขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยออกตามหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าสิ่งที่คิดไว้เนี่ยมันถูกหรือผิด สำหรับคดีของเราในวันนี้คำตัดสินก็คือ ตลาดมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นครับ และบทสรุปนี้มันก็ไม่ได้มาแบบลอยๆนะครับ แต่มันมาจากหลักฐานที่ใหญ่และก็ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ โครงสร้างของราคาที่มันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเอง แต่ว่าในทุกคดีมันก็ต้องมีจุดพลิกผันใช่ไหมครับสำหรับวันนี้ตัวเลข 4,575 นี่แหละครับ คือเส้นตายที่สำคัญที่สุดเลย มันคือแนวรับสุดท้ายของโครงสร้างขาขึ้น ถ้าราคาหลุดระดับนี้ลงไปแบบชัดๆนะครับ มันก็เหมือนกับมีหลักฐานชิ้นสำคัญโผล่มาหักล้างทฤษฎีเราทั้งหมดเลย แล้วไอ้คำตัดสินที่ว่าตลาดจะขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้องโยนทิ้งไปทันทีเลยครับ พอเรามีคำตัดสินในใจแล้วทีนี้ก็ถึงเวลามาดูพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อสรุปของเรากันบ้างครับ เริ่มจากร่องรอยชิ้นใหญ่ๆที่ตลาดทิ้งเอาไว้ให้เราเห็นกันเลย หลักฐานชิ้นแรกเนี่ยมาจากพฤติกรรมของตลาดเองเลยครับ คือพอลองดูประวัติย้อนหลังไปนะจะเห็นรูปแบบที่มันชัดเจนมากๆเลยก็คือ ราคามันทำจุดสูงสุดใหม่ที่สูงกว่าเดิม หรือที่เราเรียกกันว่า higher highs แล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ยกตัวสูงขึ้น หรือ higher lows ได้แบบต่อเนื่อง นี่แหละครับคือร่องรอยที่ชัดที่สุดแล้ว ที่บอกเราว่าทิศทางหลักของตลาดตอนนี้ยังคงเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นอยู่ ต่อมาครับ หลักฐานชิ้นที่ 2 มาจากโลกเศรษฐกิจจริง ๆ เลย คือข้อมูลอย่างค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงเนี่ย อันนี้มีผลโดยตรงเลยนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วทองคำมันซื้อขายกันด้วยเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับ พอค่าเงินดอลลาร์อ่อนลงปุ๊บ นักลงทุนที่ใช้เงินสกุลอื่น ก็เหมือนกับซื้อทองได้ในราคาที่ถูกลง ความต้องการมันก็เลยเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็ยิ่งมาสนับสนุนทิศทางขาขึ้นที่เราคาดการไว้นั่นเองครับ และนี่คือตัวแปรสำคัญที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับระเบิดเวลาดีๆนี่เอง ที่อาจจะอัดฉีดพลังงานมหาศาลเข้ามาในตลาด หรือในทางกลับกันก็อาจจะสร้างความโกลาหลแบบสุดๆ ไปเลยก็ได้ ดังนั้นต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีครับ โอเค มาถึงส่วนที่ 3 กันแล้วนะครับ การแกะรอยเส้นทางเงินทุน ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ ถ้าตลาดคือรถยนต์ สิ่งที่ขับเคลื่อนมันก็คือเชื้อเพลิง ซึ่งในโลกการเทรดเราเรียกว่าสภาพคล่องหรือ liquidity ครับ หน้าที่ของนักสืบอย่างเราก็คือ ต้องหาให้เจอครับว่าไอ้กองเชื้อเพลิงกองใหญ่นี้ มันถูกซ่อนเอาไว้ที่ไหน ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือมันมีแนวคิดที่ว่าพวกผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าเจ้าตลาด หรือวาฬเนี่ย เขามักจะจงใจดันราคาไปยังโซนที่มีเชื้อเพลิง หรือมีคำสั่งซื้อขายกองอยู่เยอะๆ เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อกวาดเอาคำสั่งพวกนั้น หรือที่ศัพท์เทคนิคเรียกว่าการ sweep liquidity ก่อนที่จะเริ่มลากราคาไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการจริง ๆ โดยทั่วไปนะครับไอ้เชื้อเพลิงหรือสภาพคล่องเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งใหญ่ ๆ คือฝั่งซื้อหรือ buy side liquidity ที่อยู่เหนือราคาสูงสุดเดิม กับฝั่งขายหรือ sell side liquidity ที่อยู่ต่ำกว่าราคาต่ำสุดเดิม ลองนึกภาพตามนะครับว่าโซนพวกนี้มันเต็มไปด้วยคำสั่งตัดขาดทุนหรือ stop loss ของรายย่อย ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กขนาดใหญ่เลยครับ ที่คอยดึงดูดราคาให้วิ่งเข้าไปหามัน เอาละครับ นักสืบที่เก่งเนี่ยไม่ได้แค่ตามรอยหลักฐานไปวันๆนะครับ แต่ต้องคิดล่วงหน้าไปอีกสเต็ปคือต้องคาดการณ์ให้ได้ว่าผู้ต้องสงสัยจะทำอะไรต่อไป ซึ่งในโลกของการเทรดมันก็คือการสร้างสถานการณ์ที่เป็นไปได้ต่างๆ ขึ้นมาเตรียมรอนั่นเอง และนี่คือบทละคร 3 แบบที่ตลาดอาจจะเล่นให้เราดูในวันนี้ครับ แบบแรก Scenario A นี่คือแผนหลักของเราเลยนะ คือเรามองว่าราคาอาจจะย่อตัวลงไปแตะ 5,475 ก่อน เหมือนกับหลอกให้คนรีบขาย แล้วหลังจากนั้นก็ดีดกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ต่อมา Scenario B อันนี้เป็นแผนสำรอง ถ้าเกิดข่าวออกมาไม่ดี ราคาอาจจะวิ่งออกข้างไปก่อน เหมือนกับสะสมพลัง แล้วค่อยหาจังหวะวิ่งขึ้นทีหลัง ส่วนสุดท้าย Scenario C อันนี้คือกับดักครับ คือถ้าราคาหลุด 4,575 ไปเลย แล้วไม่ยอมกลับขึ้นมา สถานการณ์แบบนี้เราต้องระวังให้ดี แล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเลยเด็ดขาด พอเรารวบรวมหลักฐาน คาดการณ์สถานการณ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนทฤษฎีทั้งหมดให้กลายเป็นแผนปฏิบัติการที่จับต้องได้ ต้องมีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจน ในตารางนี้ก็คือแผนปฏิบัติการ 3 รูปแบบที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับ ยกตัวอย่างแผนแรกหรือ Entry 1 นะ เราจะรอเข้าซื้อในโซนราคา 4,580 ถึง 4,585 โดยตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ที่ 4,570 และมีเป้าหมายทำกำไรหรือ target ที่ 4,610 จะเห็นว่าแต่ละแผนเนี่ยมีทั้งจุดเข้า จุดตัดขาดทุนแล้วก็เป้าหมายที่แตกต่างกันไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับทุกบทละครที่ตลาดอาจจะเล่นให้เราดูนั่นเองครับ ต่อให้เรามีแผนที่ดีแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าแผนก็คือ กฎที่ต้องยึดถืออย่างเคร่งครัดครับ เพราะกฎพวกนี้แหละคือสิ่งที่จะช่วยให้เรารอดชีวิตในสนามรบที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ได้ และนี่ก็คือกฎเหล็ก 5 ข้อที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันตัวของเราเลยครับ ข้อแรกไม่เสี่ยงเกิน 1%ของเงินทุนในคดีเดียว เพื่อให้เรายังอยู่ในเกมได้นานๆ ข้อ 2 เมื่อแผนผิดพลาดติดกัน 2 ครั้ง ต้องหยุดสืบสวนก่อน ป้องกันการเทรดล้างแค้น ข้อ 3 เมื่อได้เปรียบต้องรู้จักปกป้องตำแหน่ง อย่าให้กำไรกลายเป็นขาดทุน ข้อ 4 ห้ามใช้อารมณ์ตัดสินใจ ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนเท่านั้น และสุดท้าย ข้อ 5 ช่วงที่โกลาหลที่สุด อย่างตอนก่อนข่าวใหญ่ออก 15 นาที ให้อยู่ห่างๆไว้ กฎพวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะปกป้องเราจากความเสียหายหนัก ไม่ว่าแผนการเทรดของเรามันจะออกมาถูกหรือผิดก็ตาม สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ แผนที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่แผนที่ทำให้เราถูกเสมอไป แต่เป็นแผนที่ทำให้เราพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ใช่หรือเปล่าครับ